อ่ามันรู้ว่า ไงวัยรุ่นทำอะไรดิโดนผีล่าไงครับ ฟังอย่างเดียวเว้นนักสตรีมพูดได้บางช่องเขาทำงี้นะผมเป็นทางเลือกโอเคครับน่าสนใจ รับทราบครับเผื่อไว้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนคุยมาแนวไหนเพราะบางคนก็คือเราเจอมากคนก็จะแต่ละคนก็แต่ละแบบนะคนละแบบนะบางคนเขาก็เจอสไตล์แบบพูดไม่หยุดเลยบางคนเขาก็อยากจะพูดอย่างคนอยากก็อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดปัญหาด้วยการ ทำงี้ดีกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เล่น ขึ้นแรงจริงจังด้วยเพราะนั้นคือ ถ้าเราขนาดไม่ได้เข้าดิสแล้วทำให้เพื่อนสามัคคีแล้วก็พังได้ขนาดนี้ <laughs> สามัคคีแล้วเกิดนะผมว่ามันสุดยอดจิ้มจิ้มไปแอบข้างล่างก็ได้วะ ไปแอบข้างล่างเอง แอบข้างล่างเอง แอบข้างล่างไปเลย ไปเลยไปเลย ฉันปลอดภัยดีตั้งใจถอดรหัสตั้งใจถอดรหัส ไปเลย อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก <laughs> นี่คือจุดที่เสี่ยงที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะเพื่อนๆเหงาเลยมาดูโอเคมาพูดคุยกัน เป็นไง เป็นไม่ไงละครั้งนี้จะออกไง หัวดิสปิดไมค์ได้อยู่ปิดไมค์ได้อยู่เหรอ มันก็ต้องไล่ส่งดิสให้ทีละคนไงเพราะว่าถ้าเราเปิดส่งให้อีกมันก็ต้องจะมากันเป็นแห่กันเลยใช่ไหม เฮ้ย <laughs> สวัสดีเพื่อน <laughs> เขาแอบทุกข้าง ไม่แอบช็อตเหรอ แอบช็อตด้วย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่แค่ช็อตนิดหน่อยไม่เป็นไรครับถือว่าไมค์ตัวใหม่แล้วไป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  <laughs> เขาอุตส่าห์มาเคาะประตูให้เคาะประตูแล้วก็ไอ้นี่ให้เราตั้งใจถอดรหัสนะเพื่อนๆเรามาจุดที่น่ากลัวที่สุดคือจุดปลอดภัยที่สุดแล้วนะเพื่อนๆเออเฮ้ยให้เราฮิวก่อนให้เราฮิวก่อน เออ อ้าวเพื่อนโดนชิป เพื่อนโดนข้างนอกว่ะ สวยสุดท้ายไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อน อีกคนไปไหน เอา <laughs> อ่ะแอบมาก่อนแอบมาก่อนปิ้งก่อนปิ้งก่อนปิ้งก่อนเออ เออ ไปปั่นไฟเลย นักขุดสุสาน สวยไหมสวยไหมสวยสวย body block ก่อน body block ก่อน body block body block ยองเฮ้ยเพื่อนช่วยว่ะเพื่อนช่วยเราไปทำหน้าที่เราครับเราไปทำหน้าที่เราหายแล้วมันหลวมหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันบางทีมัน โอ บี เอส ไงมันบางทีมันได้ยินเสียง noise ดังไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับ เราติดตั้งตัว plugin ไว้ด้วยแต่ก็บางทีมันจะมีหลุดมาบ้าง เป็นช่วงๆกระลิ่นหุ้ยอันนั้นมันแพนด้าเพื่อน เราต้องคอยส่ง ไอ้นี่ไงคอยส่ง Discord ให้แต่ละคนอีกก็เลยเดี๋ยวอนาคตคนเยอะขึ้นอีกก็เลยตัดดีกว่านะเพื่อนถ้าเพราะว่าถ้าผมประกาศเนี่ย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวผู้ไลฟ์เนี่ยจะเข้ามาดูใน Discord อย่างแน่นอน เดี๋ยวจะเข้ามาอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะล้นทะลักแล้วมันจะลามกได้ไม่เกี่ยว เออ เฮ้ยเพื่อนเขาถอนให้จังสีมันต้องถอน เฮ้ย เรารอดเหรอ คู่รอด ลาลินดาลินลินดาลินลดาจะได้เล่นหรือไม่นะฮะมาดูเกมนี้กันครับคู่เกมนี้บอกเลย แพ้ก็เยอะนะชนะก็เยอะนะ แล้วก็ บอกเลยว่าโคตรทีมเวิร์ก ที่สำคัญคือพวกคุณโคตรทีมเวิร์ก เอาใจผมไปเลย ทุกคนสุดยอดมาก สุดยอดในสิ่งที่มาคนละทิศคนละทางอายุเยอะน้อยไม่รู้แต่รู้ก็คือพวกคุณ ช่างทีมเวิร์กซะเหลือเกิน ตี้นี้แฟมกันดีมาก ตั้งแต่ครั้งก่อนๆแล้วนะ บอกเลยต้องยกเครดิตให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คนจูก็ บี เอ็น เอฟ นะ ส่วนเพื่อนๆในสมาชิกทีมเราก็เนี่ย น้องตาล แล้วก็นี่ด้วยนะครับซูก้า สุดยอด กลับไปดูย้อนหลังเลย อี พี นี้โคตรทีมเวิร์ก ทำไมอุ้มลูกแล้วก็หมุนอย่างนั้นล่ะลูก เดี๋ยวลูกเมาหัวนะ สุดยอด ขูด บอกเลยครับว่าลีลาดา <laughs> ลีลาดารอก่อนนะ แบตจะหมดอย่างนี้ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
Too minimal, this a signal literature. In a modern time, we are broadcast through antenna, digital and analog. We not need no barrier. Oh yeah, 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 no barrier.
Ladies and gentlemen.